รักอเมริกาค่ะ ขยันอย่างเดียวรวยค่ะ
ข้อเสียเหรอคะ ก็มันแพงแพงอะค่ะ น้ำมันแพง ค่าครองชีพสูงมากค่ะ ภาษีแพง
อยู่แบบเงียบๆเหงาๆ
ภาษาไม่ค่อยได้
ฮะสมัยก่อนดีกว่า
ดีกว่า
สมัยนี้มันคนมันเยอะ
คนไร้บ้านเยอะเป็นปัญหาของสังคมไปแล้ว
ทำอะไรได้สบายใจตัวเราเองมากกว่า
เรียกว่าเราอยู่อย่างเรียกว่าปลอดภัยอ่ะ
อาหารไทยวันนี้เต็มที่
สวัสดีครับที่อยู่ในมือผมนี่คือขนมจีนน้ำยานะครับลูกชิ้นปลาซึ่งแน่นอนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดภูริทัศน์มีการเปิดโรงทานนะครับมีการแจกนะครับอาหารมากมายเลย แล้วก็มีคนไทยมากันหลากหลายมากเลย รวมถึงเราจะไปถามเขาด้วยนะครับว่าข้อดีกับข้อเสียที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้กำลังตำอะไรครับพี่
ตำไทยค่ะ
เป็นตำไทยเหรอครับที่มาจากจังหวัดอะไรครับมาอเมริกา
นครพนมค่ะ
พี่แอนมาอเมริกานานยัง
สิบห้าปีนะคะ
โอ้ทำไมมีแต่คนมานานๆเท่านั้นแล้วคิดว่าใช้ชีวิตอยู่ง่ายมาข้อดีของเขาคืออะไร
ข้อดีก็คือหางานทำง่ายค่ะอายุเยอะเขายังมีงานทำ
อ๋อแล้วมีข้อเสียไหม
ข้อเสียก็คืออยู่แบบเงียบๆเหงา
ๆอ๋อก็คือเลยมาร่วมกันที่วัดอย่างนี้จะได้แก้เหงาเหรอ
ใช่จะได้แก้เหงาจะได้เจอเพื่อนเจอฝูงเจอ
เจอเพื่อนเจอฝูงนะครับสนุกดีคนนครพนมกินส้มตำเยอะไหม
เยอะเยอะ
เยอะนะครับ
ตำปลาร้าส่วนใหญ่นะ
อ่าอาจจะดูนิดนึง พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ชลบุรีค่ะมามาทุกงานเลยค่ะวัดภูค่ะ
ชลบุรี แล้วสูตรนี้ใส่ปลาร้าป่ะครับ
ปลาร้าต้มเองค่ะ
โอ้ปลาร้าทำเองต้มเองด้วย
จ้าผสมกับยี่ห้อค่ะไก่ค่ะไก่
ไก่เกรียมๆเลยนะครับเนี่ย
จ้าจ้าทอดค่ะไก่ทอด
ว้าวโอเคเกรียมน่าดูเลยนะครับอเมริกามากี่ปีแล้วครับ
สิบห้าปีได้แล้วค่ะ
ข้อดีอเมริกามีอะไรบ้าง
ให้ทุกอย่างเลยค่ะ
อย่างเช่นเงินทอง
ใช่ขยันอย่างเดียวรวยค่ะ
ขยันอย่างเดียวรวยแล้วมันต้องมีข้อเสียบ้างสิ
ภาษาไม่ค่อยได้
อยากมาอเมริกาแต่ติดเรื่องภาษาอันนี้คิดว่าจะเป็นอุปสรรคไหมครับ
ไม่ค่ะเรากล้าพูดอย่างเดียวเรากล้าพูดเรากล้าอะไรอย่างเดียว
ยกตัวอย่างได้ไหมไปร้านแมคโดนัลล์
ก็ถ้าไม่ได้ถ่ายรูปแล้วก็
ที่ให้เขาดูโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่กับบูธน้ำนะครับเป็นน้ำอะไรเอ่ยวันนี้
เป็นเราแจกนมนมเย็นนะคะวันนี้
นมเย็น
แล้วก็อัญชันมะนาวอากาศมันร้อนมากแล้วก็มีเรามีชาไทยทีค่ะ
ไทยทีนะครับ
ของเด็กวัด ยู เอส เอ ค่ะ
แล้วตัวพี่เองมาอยู่อเมริกานานเนี่ยครับ
มาอยู่ได้ยี่สิบปีแล้วค่ะเราเลื่อมใสศรัทธาวัดภูริทัศน์แห่งนี้เพราะว่ามีแนวเป็นวัดป่าวันนี้คืองานบูรพาจารย์คือวันวันเกิดของท่านพระอาจารย์สุวัฒน์สุวัจโจ
ข้อดีของอเมริกามีอะไรบ้างที่พี่
ข้อดีของอเมริกาอย่างแรกก็คือ โอกาสค่ะ opportunity นี่เต็ม
ครับ
ทุกอายุทุกเพศทุกวัย มันก็มีโอกาสมากกว่าบ้านเรา
โอกาสในการทำงาน
ในการทำงานในการเรียนหนังสือระบบระเบียบใช่ค่ะ
แล้วมีข้อเสียไหม
ข้อเสียเหรอคะ ก็มันแพงแพงอะค่ะ แพงหลุดโลกไปเลยค่ะ น้ำมันแพง อาหารแพงมาก ทุกอย่างค่าครองชีพสูงมากค่ะ ภาษีแพง ถ้าเราอยากจะอยู่ก็
ต้องปรับตัว
ต้องปรับตัว
แล้วพี่พอมาอเมริกานานยังครับ
ห้าสิบปีแล้ว
โอ้ตอนนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบเจ็ดแล้ว ผมมาตั้งแต่อายุสิบหก
โอ้มาตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
มามาเรียนหนังสือที่นี่
เรียนหนังสือมาคนเดียวหรือว่ามากับครอบครัว
มาตอนแรกมาคนเดียวก่อนฮะสมัยก่อนดีกว่า
ดีกว่า
สมัยนี้มันคนมันเยอะ เงียบดีแล้วก็ไม่มีอะไรบนถนนก็ไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรเขาก็อยู่กันสบาย
อาชญากรรม
น้อยมาก ตอนนี้ไม่ไหวเลย
ตอนนั้นพี่มาปีหนึ่งอะไรครับ
เจ็ดสอง
หนึ่งเก้าเจ็ดสอง
มาเรียน high school ที่นี่
อ๋อ
ตอนนั้นก็เข้า college ที่
พี่จบสายไหนครับ
General Engineer
ว้าวแล้วได้ทำงานตรงสายไหม
รู้ไหมว่าทำอะไรผม
ไม่ทราบเลยครับ
Photographer
โอ้เป็นคนถ่ายรูปเหรอ
ครับ
อ๋อ
School photographer สี่สิบกว่าปี พอจบ high school เราก็ไปถ่ายรูปเขาแต่ไปถ่ายรูปให้ไปแปะที่บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
เป็น headshot เราไปคุยกับบรรดาคนที่อายุเยอะหน่อยวันนี้เรามาอยู่กับคนที่อายุน้อยหน่อยน้องอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ สามสิบสี่ ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนุครับ
วันนี้มาแจกอะไรเอ่ย
มาแจกไข่พะโล้ครับ
อ๋อไข่พะโล้ใครทำครับ
ครับเอ่อพี่ครับพี่สาวก็จะมีแกงอ่อมครับนี่ครับ
แกงอ่อมโอ้มาเป็นถังเลยนะ
ใช่ครับมาเป็นถังเลยครับ
แล้วก็มีฟักทองแกงบวช
นี่ครับพี่
โอ้โอเค
ครับ
แล้วน้องมาอยู่อเมริกานานยัง
ได้สามปีแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะครับพี่ผมว่ามันสบายดี
อย่างเช่น
อย่างเช่นการเดินทางครับ
การเดินทาง
ใช่
แสดงว่าเราเคยชินกับรถติดที่เมืองไทยมา
ก็อาจจะนิดนึงครับ
อ๋อแล้วมีอะไรอีก
ทำอะไรได้แบบสบายใจตัวเราเองมากกว่า ในความคิดผมนะ
มีความเป็นอิสระ
อิสระใช่ครับใช่
อ๋อนี้เรามาอยู่ไม่ใช่เมืองไทยนะครับ อยู่อเมริกา
ใช่ใช่
มีหอยทอดด้วย สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเรนูค่ะ
นี่เอากระทะหอยทอดมาจากไหนครับเนี่ย
มีคนเขาเอ่อบริจาคค่ะ
มีคนบริจาค
มาที่วัด แล้วทีนี้เราคนชอบทำกับข้าวก็ทำกับข้าวที่วัดนี่แหละเราคนอยู่ที่วัดตั้งแต่สร้างวัดนั่นแหละ
โอ้กี่ปีแล้วครับวันนี้
สามสิบกว่าปีแล้วสามสิบสาม
วันนี้มีสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบสามปี
โอ้แล้วพี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษค่ะ
เป็นคนศรีสะเกษ
ค่ะ
อ๋อแล้วมาอเมริกานานยังครับ
ห้าสิบปีแล้วค่ะ
อายุตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้วค่ะ
โอ้ทำไมแข็งแรงครับ
อ๋อเหรอ
มีเคล็ดลับไหม
ก็รักษาตัวเองอ่ะ
รักษาตัวเองแสดงว่ามาตอนอายุประมาณ
ก็ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่ามามาทำอะไรครับตอนแรก
ก็มากับครอบครัวค่ะ
มากับครอบครัวเหรอครับแล้วก็มาเรียน
ก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างเพราะลูกเยอะ
อ๋อมีลูกกี่คนครับ
มีลูกสามคนค่ะ
มีลูกสามคน
เลี้ยงหลานให้เขาอีกด้วย
แล้วข้อดีของอเมริกาคืออะไรครับ
ก็เรียกว่าเราอยู่อย่างเรียกว่าปลอดภัยอ่ะ
ปลอดภัย
ตรงที่เราอยู่อ่ะ
แล้วมีข้อเสียไหม
ข้อเสียก็คือของแพง
ของแพงเอออย่างอย่างหอยทอดนี่ทุกวันนี้หอยแมลงภู่นี่เท่าไหร่ครับ
หกเหรียญกว่าเกือบเจ็ดเหรียญ
ต่อกล่อง
ต่อพาว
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 แล้วหอยก็ค่อนข้างหนัก
ไข่ก็แพงแป้งก็มันก็ก็เริ่มแพงขึ้นมาแล้ว
ครับ
แป้งก็ส่งมาจากเมืองไทยทั้งนั้นเลย
ได้โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับ
ห้อมใจค่ะ
นี่เอาอะไรมาแจกครับ
ข้าวเหนียวดำเปียกลำไยค่ะ
ตักเลยครับ
เพื่อให้พวกเราการ
มาวัดนี้นานยังครับ
หลายสิบปีแล้วค่ะ
หลายสิบปีก็คือไปหลาย ๆ วัด
เอาไปหลายวัดเลยค่ะตั้งแต่วัดเริ่มจากวัดไทย
เดินสายเลย
ค่ะเดินสายจากวัดไทยเพราะว่าสมัยก่อนอยู่แถววัดไทยแล้วลูกเรียนหนังสือแถววัดไทยตอนหลังก็พอลูกโตก็เริ่มทยอยมาวัดวัดภูวัดป่า
ชอบอะไรที่วัดนี้
คือแบบคนไม่เยอะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันดูเหมือนเป็นครอบครัวเป็นแบบว่าเป็นกันเองอะฮะ
ครับ แล้วการที่มาอยู่ ยี่สิบ ปีนี้ตอนแรกมาทำอะไรครับ
ผมมาเรียนแล้วก็ทำงาน
มาเรียนแล้วก็มาทำงาน
ใช่ฮะผมเรียน International Business ฮะคือผมจบสายเดียวกันมาจากที่เมืองไทย ก็ทำงานบริษัท freight พวก freight forwarder มันเป็นประเทศที่เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนนะฮะคือถ้าเราขยัน ถ้าเรา มีความตั้งใจ
ครับ
มันก็สามารถที่จะสนับสนุนตัวเองได้แล้วจะรวยจะจนจะมาจากไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าเรารู้จักขวนขวายอย่างเงี้ยมันก็ประสบความสำเร็จ เพราะว่าผมมาเนี่ย ผมเริ่มจากศูนย์ทำงานสาม สาม job โชว์ความสามารถเราให้เขาเห็น เรื่องภาษาอังกฤษมันก็ฝรั่งเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากคือสามารถสื่อสารรู้เรื่อง เขาก็จะเห็นว่าเฮ้ยคนนี้มีความสามารถเขาก็จะยอมรับนะฮะ
ครับ แล้วในความคิดพี่มีข้อเสียไหมอเมริกา
มันไม่ได้อยู่เหมือนเป็นครอบครัวเป็นอะไรเงี้ยแต่ถ้าอยู่เมืองไทยเงี้ยเรามีเพื่อนเรามีคนที่เขาสนับสนุนให้เราอะเหมือนเพื่อนบ้านทีเราก็ไม่ได้คุยแบบ บ้านอยู่ติดกันแต่ไม่
ต่างคนต่างคุย
แต่ถ้าอยู่เมืองไทยใช่ แบบคุยเจอกันเอาอาหารมาให้บ้างอะไรบ้าง ช่วยเหลือกันเออ
พี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำผัดไทยค่ะ ลูกศิษย์วัดป่าภูริทัศน์ทำ
แล้วพี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพ
มาอเมริกานานหรือยังครับ
สิบสามปีแล้วค่ะ
ข้อดีของอเมริกาคืออะไรครับ
การช่วยเหลืออะไรเนี่ย พวก Medicare พวกอะไรอย่างเงี้ย
Medicare Medi-Cal เรื่องการหาหมอเหรอครับ
จ้ะไม่ต้องห่วงเลยเรื่องหาหมอแล้วเงินโซเชียลอะไรพวกเนี้ย เงินที่รัฐบาลเขาให้
เงินโซเชียลแย้มได้ไหมได้ประมาณเท่าไหร่
พันกว่า
โอ้ พันกว่าก็สามหมื่น
แต่ของเรานี่พอดีแฟนเป็นทหารทหารผ่านศึกมันก็สะดวกกว่าคน
สงครามเวียดนาม
ใช่
เดี๋ยวมาดูพี่เขาผัดไทยต่อนี่เส้นได้แล้วนะครับระหว่างที่รอ
เอาผักใส่ค่ะถุงก็จัดจาน
แล้วใส่ถั่วไหมครับ
ถั่วใส่ค่ะ
ใส่ถั่วด้วย สบายดี
สบายดี อันนี้ไอนะซื้อไอ
เราเอาอะไรมาครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำลำไยรากบัว
คิดว่าข้อดีของอเมริกาคืออะไรครับ
ดีดีหมดทุกอย่างแหละค่ะ
ให้โอกาส
ให้โอกาสให้ชีวิตใหม่เรา ลูกเราก็เรียนจบเป็นพยาบาลเป็นอะไรไปหมดแล้ว
เรียนดีแล้วตัวพี่ล่ะครับ retire แล้ว
retire แล้วไม่ได้เป็นเป็นชาวเกาะเกาะลูกกิน
พยายาม push ให้ลูกเรียนให้จบ
ให้ลูกมันมันได้เรียนให้เป็นจบได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้
อันนี้คือน้ำยอดนิยมในอเมริกาที่ฝรั่งชื่นชอบครับ
ใช่ใช่ผมน้าน้ามาจากซีแอตเทิลครับแต่ผมเป็นคนพื้นที่
โอ้แล้ว พี่มาอยู่อเมริกานานยัง
เกือบสามสิบปีละ
จริงสิทำไมยังดูหนุ่มอยู่เลยอะ
<laughs> เกือบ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 สามสิบปีแล้วครับมาตั้งแต่เด็ก
ประมาณกี่ขวบ
มาสิบห้า
ข้อดีอเมริกาคืออะไร
ข้อดีของอเมริกามัน equal opportunity คือสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมดเราจะไม่มีความเหลื่อมล้ำ
ความ เพราะว่าพี่ทำงานกับบริษัทฝรั่งปะ
ใช่
พี่ทำงานอะไรดีกว่า
electrical construction ไฟฟ้าโยธา
อ๋อแล้วเข้าง่ายไหมครับ
สิทธิเข้ายากแค่จบปริญญา
ข้อเสียมีไหม
ข้อเสียก็เยอะ คนไร้บ้านเยอะเป็นปัญหาของสังคมไปแล้วบางครั้งเราเราให้เราให้เงินไปมันก็เป็นความย่ามใจที่เขากลับมาทำลายเรากลับมานั่นเราอะ
ครับ
บางครั้งเราเราก็ต้องรู้จักที่จะปฏิเสธบ้าง opportunity ที่อเมริกามันมีเยอะกว่าเมืองไทยเราก็เก็บเอาสิ่งดีๆแล้วก็กลับเอาไปพัฒนาบ้านเราสิ่งไม่ดีมันมีทั่วโลกอะเราเลือกไม่ได้หรอก
อืม
เราเลือกจะเป็นคนดีได้
ครับ
เราอยู่ไหนก็ดี
โอเคได้ขอบคุณมากเลยครับ
อืม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
Uh, I come here because my husband, Chris, is Thai, and his dad comes to the temple all the time.
อือฮึ
Uh, I think it's great. It brings the community together. Uh, a lot of Thai people come together. You know, in America, there's not a big Thai community. So when you come here, you see a lot of Thai people coming together. So it's really nice.
นอกจากมีบูธอาหารแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในบูธของเป็นน่าจะเป็นศูนย์สมาธิใช่ไหมครับเรียกว่าอะไรครับ
ค่ะ สถาบันพลังจิตตานุภาพค่ะสุยาโนสำนักงานใหญ่ต่างประเทศค่ะซึ่งอยู่ห่างออกไปแค่แปดนาทีเองจากวัดนี้นะคะสถานที่ในการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็คือเป็นสัปปายะคือสบายติดแอร์มีห้องอาหารเราสอนสมาธิทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษฟรีนะคะแล้วก็ตามแนวทางของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังศิรินทโลนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้มาลองเรียนสมาธิกับทางสถาบันเราดูใช้เวลาเรียนแค่
โอ้ ครับ อ่า
ห้าถึงหก เดือนนะคะเรียนก็ฟรีถ้าหากสะดวกเรียนที่สถาบันเรามีสอนภาคภาษาไทยวันเสาร์และวันอาทิตย์เช้าถึงเย็นบริการอาหารเช้าอาหารกลางวันฟรี
แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมครับเบอร์อะไรครับ
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าห้าเก้า
ครับ
สองสองหกห้า ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่เราจะจบเรามาคุยกับพี่ที่เป็นประชาสัมพันธ์ของวัดนิดนึงนะครับชื่อพี่กุ้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่กุ้งรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้สดชื่นไหมคนมาทำบุญกัน
สดชื่นค่ะ คนรุ่นใหม่เริ่มมา เราก็พยายามโปรโมทให้คนรุ่นใหม่เข้ามาให้มันมากขึ้น
คือวันนี้เป็นวันที
วัน่รำลึกถึงวันเกิดหลวงปู่สุวัต
อ๋อแล้วหลวงปู่สุวัตเป็นเจ้าวาด
เป็นผู้ริเริ่มตั้งวัดนี้ตั้งแต่เริ่มสร้างแล้วก็ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่คนแรกเลยอะไร
อ๋อเป็นผู้ริเริ่มเลย อ๋อวัดนี้ส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติหรือคนไทยมา
เริ่มต้นก็คนไทยส่วนมากก็คนไทยนะแล้วก็ต่อมาก็มีเวียดนามฝรั่งก็ประปราย
คนอยากจะมาถวายเพลนี่ยังไงดีครับ
ถวายเพลพระเริ่มบิณฑบาตเก้าโมงครึ่งนะคะปีนี้จำพรรษาเก้ารูป
แล้วก็งานโรงทานนี่มีเมื่อไหร่บ้างครับปีใหม่
ปีใหม่ ที่สอง สงกรานต์เราจะจัดงานทุกชนิดเลยนะที่ตรงกับวันอาทิตย์งานที่สามคืองานบุรพาจารย์ก็คืองานนี้แหละ แล้วก็งานสุดท้ายคือกฐินพระราชทาน
อืม วันที่ห้าพฤศจิกา
ตรงกับวันอาทิตย์
พี่กุ้งครับแล้วตรงนี้เป็นส่วนของอะไรครับ
อันนี้เป็นส่วนของสงฆ์นะคะ คือเป็นที่อยู่ของสงฆ์และเป็นที่สงฆ์ทำกิจกรรมต่างๆ เรามีทั้งหมดห้าเอเคอร์กว่าๆนะ
โอ้
แล้วก็เราก็มีฝั่งตรงข้ามนะ across street เราซื้อไว้อีกหนึ่งเอเคอร์สำหรับแม่ชีอยู่ พระวัดป่าคือพระอีสานเนี่ย กับข้าวหลักๆ ต้องมีน้ำพริกกับผัก
ครับ
มีน้ำแกง มีข้าวเหนียว ที่เหลือก็ญาติโยมก็เอามา
แล้วแล้วพวกต้นไม้นี่ใครปลูกครับ
แคคตัสเนี่ยมันเป็นต้นไม้รุ่นบุกเบิกเลยนะ เพราะว่ากรรมการคนแรกเนี่ยเขาทำธุรกิจแคคตัส
อ๋อ
จากที่เคยได้ยินนะเขามาให้วัดข้างหน้า
ครับ
มันก็ grow ขึ้นมาจนแน่นเลย ตอนนี้
อืม
ท่านก็เลยเอามาปลูกปลูกปลูกเพราะว่าดีกว่าปล่อยให้มันรกร้างแล้วมันไม่เปลืองน้ำนโยบายประหยัดเนี่ย
ผมมีต้นกล้วยด้วยครับ
มีต้นกล้วยแล้วก็มีเนี่ยต้นไม้พวกนี้คือเขาปลูกมาตั้งแต่ดั้งเดิมตอนที่เขาสร้างวัด นี่เขาเรียกว่าพระเจดีย์นะคะ ข้างในนี่เก็บพระธาตุ
ครับ
อัฐิของเกจิอาจารย์ที่สำคัญสำคัญมีทั้งหมดประมาณ ร้อยห้าสิบ องค์อะ
โอ้
ได้มาชิ้นเล็กแล้วก็มันก็จะ grow ในโถที่เก็บ
โอเคยังไงพี่กุ้งเชิญชวนเลยครับให้ชาวพุทธหรือว่าคนไทยมาทำบุญที่วัดแล้วก็มางานที่วัดด้วยครับ
ก็อยากจะบอกว่าวัดภูเนี่ยเราไม่มีการซื้อขายไม่มีพาณิชย์ที่นี่นะ แล้วก็พระทุกองค์ก็ปฏิบัติชอบปฏิบัติธรรม ซึ่งเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้หายากมาก เราเป็นคนรุ่นใหม่ที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูแลช่วยประสานงาน fundraising whatever ก็อยากจะให้คนได้เข้ามา
โอเค
เป็นวัดที่น่าสนใจมาคุยกับพระสงฆ์ก็ได้โทรมา แล้วเบอร์โทรศัพท์เราก็มีให้
ครับ โอเคขอบคุณมากเลยนะพี่กุ้งครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับถ้าเกิดใครผ่านมาแถว Riverside Pomona นะครับก็อย่าลืมมาแวะที่วัดนี้นะครับแล้วก็เกิดใครที่ดูอยู่ที่อยู่อเมริกานะครับยังไงลองพิมพ์กันมาได้ว่าข้อดีข้อเสียของการอยู่อเมริกามีอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ